สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเรา มาชม รถใหม่กันนะครับ รถลงตอนสี่โมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่ารถอะไร
เรื่องราว
มาคันเดียวเลยเหรอ มาแล้วครับ
เรื่องเล็กพอร์ต พี่เอก
เอ้ยสีดำพี่เอรู้สึกว่า
อ่า
จะเป็นรอย ทั้งคันเลย ตัวสีดำอ่ะ
สีดำ
ใช่เป็นรอย เป็นรอยทั้งคันเลย ตกลงเป็นวันอะไรเอ่ย อ๋อ วันจันทร์ไปส่งใช่ป่ะ X A D V เจ็ดห้าศูนย์ อือหือ พร้อมได้คนเดียวเดี๋ยว ฮะ
โจ
ใช่ เนี่ยพี่เก่งพี่เจตามแม่งทุกวัน
มึงจะถามมากกูอีก
จริงๆมันคือรถพี่ พี่เก่งบอกเขาไปดีว่า
จริงๆแล้ว
ที่พิมพ์มาผมเมื่อวานเนี่ย
บอกเขาไปดีว่ารถใคร
ครับผม
ที่บอกว่าเมียพี่แบงค์
ได้เนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นนอมินีให้แบงค์เมียมึงด่าแน่
สรุปรถพี่แบงค์โดนขาย
คนบ้าอะไรซื้อเอสองคันฮะ รถชื่อใครก็ต้องของคนนั้นนี่ แต่ขี่ด้วยกันนี่แหละ ช่วงยุคเท่าเดิมไหม
ไม่แน่ใจครับแต่โหมดโหมดมันเพิ่มมามันมีปรับพวกอ่า อย่างตัวเก่ามันปรับอะไรไม่ได้เลย
อืม
อย่างตัวนี้มันจะปรับพวก power เอ่อ P power engine brake ปรับ traction อะไร เอ บี เอส ปรับได้หมด คือมันจะมีโหมดมาให้ครับพี่
อันนี้อันนี้เปลี่ยน อ๋อนี่ล็อกไว้ เปิด
นี่ไงรูน็อตสองอันนี้ใช่ไหม
ดูหน้าจอดูหน้าจอ เพิ่มมันให้ด้วยเปล่า
เติมแล้วครับ
ยังกระพริบอยู่เลย เจ้าของรถตัวจริงครับอยู่นี่ครับ
หน้าจอพี่มันจะมีโหมดการขับขี่ให้
อ่า
อันนี้จะเป็น standard
เพิ่มขึ้นมา
แล้วก็จะมี standard gravel rain แล้วก็มี user
เพิ่มเหมือนในนี่เลยตัว แอฟริกา คล้ายๆกับตัวพันร้อยอ่ะ เห็นพี่เอบอกว่าไฟสูงเปิดยากไฟสูงอยู่ไหน
นี่
ไฟสูงอยู่ข้างบน
ต้องกดแช่เหรอ
นี่ต้องไฟเออต้องงัดขึ้น
งัดขึ้นไว้สูง
พี่เอเขา
แล้วก็อันนี้
แบกมือดูแบกมือ
เบรกมืออันนี้นะครับ
งัดลงมาอีกทางเลยใช่ป่ะ
เบรกมือพี่ต้องดึงให้สุดดึงนี้เลย
เป็นอย่างนี้
ใช่ครับอันนี้คือเบรกมือ แต่ตอนแรกที่มาผมก็ไม่กล้าดึงเหมือนกัน
อ่า
ผมตอนแรกผมดึงอยู่แค่นั้นไอ้สัตว์เอ้ยจะหักหรือเปล่าผมกลัวเหมือนกันเนี่ย
เออแต่เห็นเขาง้างกันแล้วน่ากลัว
แต่พอเปิดคู่มือดูมันให้ดึงให้สุดอย่างนี้เลย
อืม
อันนี้มันจะยากกว่าตัวเก่าตัวเก่ามันแค่
เดิมเราอยู่ตรงนี้
ตึ๊กนิดเดียว
แล้วเก๊เก๊เปิดยังไง
นี่ครับมันจะมีอันนี้ อ่า
อันนี้เปิดเบาะ
บอก
ใช่
น้ำมันโอเค
แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงนี้มันจะดึงตรงนี้กดตรงนี้
เก๊มีแค่นี้
ใช่
ใส่กุญแจได้ เบาะเปลี่ยนครับนุ่มขึ้นกระชับขึ้น
แล้วก็ใต้เบาะมันจะมีเพิ่มที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะพี่
เดี๋ยวดิพี่เปิดเบาะดิ
อย่างไอ้ตัวเก่ามันเราต้องต่อพ่วงก่อน มันจะอยู่ตรงนี้
อืม
อันนี้คือเสียบได้เลยแต่ถ้าเป็น
อ๋อเป็น ยู เอส บี ให้เลย
ใช่ครับ
โหน่าจะทันไปเลยนะ ผมบอกขอจอดโชว์ก่อน คอมกลัวอย่างเดียวกลัวคนมันเตะไอ้ข้างๆไง
อันนี้ไม่ให้คอมเห็นเพราะว่า
คนที่
รถผมจะไม่ให้คอม
ที่เก่งห้ามคอม ให้รูปให้มา
ทดสอบ
อ่ะคอมเองเลอะเอง ผมฝากไว้ก่อนปิดหน้าจอมันปิดยังไง
อย่างไอ้ตรงเนี้ยพี่ อย่างไอ้ตรงนี้เห็นไหมมันจะตัวเก่ามันจะไม่มีให้ปรับ แต่ในโหมด standard มันจะปรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นมันจะมีเห็นไหม
User จะปรับได้เลนก็ปรับไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้เลนอ่าอันนี้ ปรับไม่ได้ gravel ก็ปรับไม่ได้
แต่เวก็ปรับ
เราต้องเป็นคำว่า user
แต่โหมดเนี้ยมันลูกพี่จะปรับได้ user อ่า
อ่า
ปกติตัวเก่ามันจะไม่มีโหมดพวกนี้เลย
ไม่มีไม่มี
อ่าอันนี้พี่ก็ปรับได้ ถ้าถ้าอ่าเซตได้แล้วพี่จะต้องการ power ขนาดไหน engine brake ขนาดไหน อ่าแล้วตัว D นี่มันจะเป็น D เหมือน เหมือนถ้าพี่พี่เปลี่ยนมันจะ
โอ้
ขับขึ้นเขา
กี่นาทีแล้ว ห้านาทีแล้ว
ไม่ถึงก็จะตั้ง อ่าเซตแบบว่าพี่ต้องการอะไรกดเลือกเอา จะเป็นโหมดสปอร์ต จะมีโหมดสปอร์ตให้
power เต็ม
ผมก็จะให้เจอครับ ใน standard จะขับเข้าทาง ครับ กดอะไรคนเราก็จะกดเลยนะครับฟ้าทองดำขาว
ที่มันมีที่เนี่ยที่บอกว่า ตัวนี้มีรูดหาง
บลูทูธเหรอ
มันมีบลูทูธให้ครับเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ พูดสั่งนี้ผมยังไม่แน่ใจครับแต่ต้องเปิดดู